โอเคครับ มาเราก็กลับมาเจอกันอีกครั้งหนึ่งในวันนี้นะครับคุณผู้ชมเราจะไปอยู่กันในเกมแบบสายความเร็ว Speed Winner กันหน่อยละกันนะฮะกับทุนน้อยๆสไตล์เดิมของเราเลยไปลุยกันมาทุนร้อยห้าสิบนะครับเนี่ยหนึ่งร้อยห้าสิบจริงๆตรงนี้ ทุนน้อยๆ ไปเอ้ยห้าดิ ห้าพอแล้วกัน สิบหมุนเหมือนเดิมนะโอเค แล้วก็ลุยกันเลย ไหลขอให้ดีจัดๆหน่อยนะมาสัญลักษณ์วายเกมนี้อาจจะไม่ได้เยอะมากอะไรขนาดนั้นนะครับแต่ที่ผมอยากจะได้มากที่สุดและโฟกัสเป็นพิเศษเลยก็คือตัวคูณนั่นเองมาแล้วหนึ่งตัวโอ้โหนี่ขนาดวายไม่เยอะนะเนี่ยออกมาแล้วต้องหกตัวฮะแล้วก็จัดคูณสามลงมาแล้วก็แทกไปเลยกับ เอามาถึงแตกหนักเลยเหรอเนี่ยแปดร้อยสิบแปดโอ้โหเลทไม้ห้าแตกมาตั้งแปดร้อยสิบแปดนี่ถือว่าโคตรหนักเลยนะ ถ้าไปสักห้าสิบเมื่อกี้เนี่ยหมายถึงไม้เลทไม้ห้าสิบของผมนะ สมมุติจากห้าเปลี่ยนเป็นห้าสิบน่าจะ แปดพัน กว่าเลยนะเมื่อกี้ <laughs> เออ แปดพันหนึ่งร้อยแปดสิบ อะไรเงี้ยอ่ะแตกไปอีกทีหนึ่ง สี่ร้อยเก้าสิบห้า ซุปเปอร์อีกแล้วซุปเปอร์สองทีติดแล้วเว้ยเฮ้ย ออกมาตั้งแต่เร็วๆช่วงแรกอย่างนี้ก็โอ้โห love love เลยครับผม นี่ฮะจับตัว J ไปอีกกับตัวจ่ายน้ำมัน Y มาช่วยอีกหนึ่งตัวตัว A อีกหลายตัวโอ้โหเหมือนจะไหลได้แตกอีกแล้วมั้งเนี่ย รู้สึกว่าวันนี้ speed ความเร็วจะแตกง่ายดีเหลือเกินเอา super mega สามทีติดแฮตทริกกันไปอีกแล้วครับใช้เวลายังไม่เท่าไหร่จากทุนของผมเพียงแค่หนึ่งร้อยห้าสิบตอนนี้มีอยู่ที่เอ่อ หนึ่งพันเก้าร้อย ราว สองพัน เลยนะเฮ้ยอะไรวะเนี่ยคือมากับโชคมากับดวงเฮงจัดๆล้วนๆเลยอ้าวตัวคูณตัวหกคูณหกมาอีกโอ้โห รวมกันเป็นคูณเก้านะเก้าเจ็ดเท่าไหร่ไม่ใช่รางวัลนะถึงจะได้ตัวคูณเยอะก็จริงแต่รางวัลที่เราสะสมจากสัญลักษณ์มามัน น้อยไป <laughs> โอเคนี่เพียงแค่สิบหมุนตอนนี้ได้มาตั้ง สองพัน เลยเหรอวะโอ้โห เขาก็ดีจัดไปยี่สิบเลยแล้วกันครับงั้น แล้วก็อีกสิบหมุน งั้นต้องขอแจ้งกันก่อนแล้วกันนะครับคุณผู้ชมเผื่อใครจะลืมนะว่าเอ้า เมื่อกี้ scatter สามตัวไม่เข้าฟรีโอเคแสดงว่าต้องสี่ตัว เออบางทีผมก็หลงหลงลืมๆบ้างนะครับบางเกมในค่าย พี จี มัน ใช้สามตัวนะครับผม อ่ะสิ่งที่ผมจะแจ้งก็คือเอ่อคลิปนี้เนี่ยที่ผมเล่นก็เล่นเพียงเพื่อความบันเทิงส่วนตัวผมเองเท่านั้นนะครับไม่ได้แนะนำให้ทำตามแต่อย่างใดเด็กที่มีอายุน้อยกว่าสิบแปดปีก็ควรได้รับคำแนะนำกันด้วยนะครับแล้วก็แตกมาหกร้อยเป็นหกร้อยที่ได้คูณสิบด้วยนะฮะโอ้โห เออผมจะบอกคุณผู้ชมงี้ครับเกม Speed Winner สายความเร็วเกมนี้เนี่ย คือตัวคูณเนี่ยมันมีจากน้อยสุดสองนะฮะคูณสองจนไปถึงคูณสิบเลยนะไล่ไปเลยสอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบอ่ะนี่ครับได้คูณสิบมาอีกแล้วแล้วมีคูณสองคูณสามอีกด้วยแต่ว่าไม่ได้เป็นรางวัลมาโอ้โหเสียดายว่ะตัวคูณเยอะๆบึ้มๆขนาดนั้น คือบางทีมันเราอาจจะได้แบบว่าเนี่ยคูณสองคูณสามมันดูน้อยแต่ว่าถ้ามันได้หลายตัวมันก็มาบวกรวมกันนะฮะ แล้วเราต้องดูรางวัลที่เราได้จากสัญลักษณ์ตัวอื่นมากระแทกอย่างนี้อีกไง นี่ หนึ่งพันเก้าสิบครับแตกหนักมาอีกแล้ว ซุปเปอร์วันนี้ออกบ่อยมากเลย คูณหก เติบมาอีกที สี่ร้อยห้าสิบ โอ้โหแตกกี่รอบแล้ววะเนี่ย โชคดีจัดๆเลย ต้องขอบคุณค่าย พี จี จริงๆนะครับ ที่แตกง่ายมากขนาดนี้ อืม ปั้นกันมันเลยงานเนี้ย คูณสาม ไม่ใช่แจ็คพอตครับ มันน้อยไป คูณหกมารางวัลน้อยอยู่นะ ไหลไปอีกนิดไหม เออ อย่างเงี้ยแหละ แจ็คพอตแตกนั่น โอ้โห คูณเก้าด้วยเหรอ ซูเปอร์อีกแล้วมั้งเนี่ย เออ ซูเปอร์อีกแล้วครับ โอ้โห ห้าพันหนึ่งร้อยหกสิบ ไปแล้วเนี่ย ดูดิ จากทุนแค่ร้อยห้าสิบเองอะ เนี่ยเหมือนเนี่ย เศษไอ้ร้อยหกสิบข้างหลังเนี่ย ก็คือทุนของผมอะ แล้วบวกไปอีกสิบอะ แต่ที่ได้แบบแบบเต็มๆเลยก็คือ ห้าพัน ครับคุณผู้ชม โอ้โห วันนี้ Speed Winner ก็เป็นอีกหนึ่งวันที่ตอบโจทย์สำหรับผมมากๆ เอาจริงๆอะ เกมในค่าย พี จี ดีทุกเกมเลยนะครับคุณผู้ชม จำไว้เลยนะฮะ โอเคครับ ก็ประมาณนี้แล้วกันสำหรับคลิปในวันนี้เฟี้ยวแล้วนะครับผมได้ทั้ง ห้าพัน ไม่เฟี้ยวก็บ้าแล้ว เดี๋ยวเจอกันใหม่ในวันพรุ่งนี้แล้วกันนะครับ ก็แค่กดติดตามกันต่อไป แล้วก็กดไลค์คลิปนี้กันด้วยแล้วกันนะครับผม ขอบคุณมากเลย ไปแล้วนะครับ สวัสดีครับ